สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร เด่นมาครบบนนะครับเลขห้าตัวมาครบบนให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก่อนที่นะครับ วันที่พรุ่งนี้นะสมาชิกนะ พรุ่งนี้ผมจะพาสมาชิกไปสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง นะครับ นะครับอีกสอง อีกสองวันหวยก็จะออกแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็มาดู นะเลขเด็ดสูตรเดินดีนะมาครบบนเลขห้าตัวนี้มาครบบนนะฮะสมาชิกนะ มาลงให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับให้สมาชิกพิจารณาเอานะครับผมมีวิธีทำช่วงท้ายให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ <coughs> อ่ะมา ครับ เข้าเรื่องกันนะ สูตรเดินดีเด่นมาครบบน นะครับเลขห้าตัวนะงวดแรกสูตรได้หนึ่งสามสี่ห้าเก้านะครับ พอดอกสี่ห้าสาม นะพอดอกสี่ห้าสาม ก็ มาครบฮะ สาม สี่ นี่เลขห้าตัวมานี่ตัวนี้ฮะ ก็มาครบนะสมาชิกนะมาครบสามตัวบน ถูกรางวัลที่หนึ่ง พรุ่งนี้นะครับผมก็จะนำสูตรนี้แหละฮะสมาชิกนะ ไป ไปจับ นะครับให้สมาชิก นะครับ ก็จะอยู่ในสูตรนี้ด้วย นะครับอยู่ในสูตรเอาสูตรนี้ไปจับ ด้วยนะครับก็จะใช้จริงนั่นแหละฮะสมาชิกนะเอามาต่องวดที่สองฮะ งวดที่สองสูตรได้ศูนย์ สอง สาม สี่ แปดนะศูนย์ สอง สาม สี่ แปด นะครับ พนออกเจ็ดแปดสอง นะครับพนออกเจ็ดแปดสอง อ่ะงวดนี้นะครับ มาแค่นะครับสิบหน่วยบนนะงวดนี้หลุดนะฮะงวดที่สองนี้ นะครับงวดที่สองนี้ไม่มาครบ ครับ มาแค่สิบหน่วยบน หรือใครจะเน้นไปที่สิบหน่วยบนก็ได้เหมือนกันฮะเลขห้าตัว นะครับ อ่ะโทษทีฮะ อันนี้มันมาไม่ครบโทษทีนะครับ สิบหน่วย วันนี้มาแค่สิบหน่วยนะสมาชิกนะมาแค่สิบหน่วย เอามาต่อกันงวดที่สาม ครับ งวดที่สาม สูตรห้าตัวมาครบบนได้สี่หกเจ็ดแปดสอง นะครับ นี่สิบหน่วยนะฮะมาแค่สิบหน่วยงวดที่สองนะครับพ้นออกสี่เจ็ดแปดนะครับ ก็ มาครบฮะ ที่ สี่ เจ็ด แปดนะครับก็มาครบบนฮะ ถูกฮะ เอามาต่อกันงวดที่สี่ฮะงวดที่สี่สูตรห้าตัวมาครบบนได้แปดศูนย์หนึ่งสองหกพ้นออกแปดหนึ่งแปดหนึ่งสอง แปด หนึ่ง มาที่สอง ครบบนอีกฮะ โถ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้าฮะ งวดที่ห้า สูตรได้สองสี่ห้าหกศูนย์ครับดอกสองศูนย์สองนะครับ ก็มาครบบนฮะมาที่เลขสองกับเลขศูนย์ ถูกเป็นงวดที่ห้า เดี๋ยวช่วงท้ายแล้วผมจะแจกสูตรนะสมาชิกนะ ก็ดูให้มันจบนะครับ เอางวดที่ผ่านมานะสูตรได้สี่หกเจ็ดแปดสองพอดอกสี่สี่หกนะครับก็ มาครบ สี่หก ตัวนี้ ครับ ครบบน ถูก อันนี้ อันนี้หลุดนะฮะมาแค่สิบหน่วยบนฮะงวดนี้งวดนี้งวดนี้ ครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะเลขเด่นมาครบสามตัวบนครับ เนี่ยวิธีทำนะ ตัวเลขอาจจะบวกกันเยอะหน่อยนะสมาชิกนะก็ตามที่ผม ติ๊กปากกาไว้เลยนะครับติ๊กสองครั้งก็บวกกันสองครั้งสามครั้งก็บวกกันสามครั้งนะครับ อ่ะมาดูฮะเอานำหลักไหนมาบวกกันนะครับ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสองครั้ง นะหลักแสนสองครั้ง บวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักพันนี่สามครั้ง <coughs> บวกร้อยบนนี่หนึ่งครั้ง นะครับบวกสิบบนนี่สามครั้ง บวกสิบล่างนี่หนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็บวกร้อย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่ นะครับ <coughs> โทษทีสมาชิก เอาบวกกันดูฮะเก้าเก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกสามลงท้ายเลขสี่สี่บวกหนึ่งอ่าได้เลขห้าห้าบวกหนึ่งได้เลขหกหกบวกหนึ่งได้เลขเจ็ดเจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกสี่ลงท้ายเลขห้าห้าบวกสี่ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสี่ลงท้ายเลขสาม สามบวกสี่ลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกสามลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกสาม ก็ได้สาม สามบวกเจ็ดนะครับ สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์นะตำแหน่งแรกศูนย์บวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขสอง ฮะสองบวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขสามสามบวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขสี่ สี่บวกเพิ่มไปสี่ก็ได้เลขแปดอ่ะตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ตามนี้ฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ สูตรเลขเด่นมาครบบนฮะงวดนี้ห้าตัวศูนย์ สอง สาม สี่ แปดอ่ะ จัดไปฮะใครที่ชอบใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ อ่ะ ศูนย์ สอง สาม สี่ แปดนะครับครบบนห้างวดนี้ พรุ่งนี้ผมก็นำสูตรนี้แหละไปจับให้นะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ แปดอ่ะครบบนนับ ใช้จริงนะสมาชิกนะใช้จริงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปจับ หลักให้ นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับทับ สิบเอ็ดทับหกห้าอุ้ยเอา มันหกหกเลยไปเขียนหกห้าอีกโอ้ตายเลย <laughs> มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> สมองสมอง ชอบตัวไหนฮะจับตัวนั้นนะครับผมว่าเลขน่าจะเป็นคู่คี่นะ แต่เลขคี่มีเทียบตัวเดียวอะเลขสามนะศูนย์สาม สองสามสี่สามแปดสามอ่าประมาณนี้นะสมาชิกนะผมว่า นะครับพรุ่งนี้ก็จะจับแบบนี้แหละนะสมาชิกนะ ผมว่าคู่คี่ที่สิบหน่วยบนนะครับ เลขคี่มีตัวเดียวเลขสามนะครับก็จับเลยฮะศูนย์สามสองสามสี่สี่สามแล้วก็แปดสาม ประมาณนี้นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะสมาชิกนะชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ